Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่ไฮโลอีกแล้วมาจัดกันทุน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะผมนะดูสถิติตอนนี้มันน่าเล่นซะเหลือเกินดูดิเออมันไหลมากี่ไม้เนี่ยห้าไม้แล้วตัด ห้าไม้แล้วตัดเอาตามนั้นเลยครับผมนะเอาตามมาเลย เต็มที่เอาแค่นี้แหละเพราะว่าส่วนมากสถิติมันจะตรงอยู่นะไอ้เซ็กซี่ไฮโลเนี่ย อ่าคือตัดเลยแล้วดูด้วยจังหวะที่มันตัดไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ดูจากสูงนะ สูงไหลห้าไม้แล้วตัดไปเป็นต่ำแล้วไหลลงมาเป็นสองไม้ จะลองดูอ่ะถ้าเปิดนี้ออกนะเปิดต่อไปล่ามต่อเลย มา มาไหมเอ่ยมาไหมมาไหม มาไหมมาไหมมาไหมมาดิสามสี่หกโอ้ยเน้นเน้น เน้นเน้นเอาดิเออ โดนว่ะเฮ้ย แม่งกลัวสลับก็กลัวไม่ยอมนะกลัวสลับหนึ่งตัดหนึ่งก็กลัว แต่ว่าถ้าเกิดว่าตามสถิติเดิมแม่งต้องลงสองไม้ใช่ไหมล่ะเห็นไหม ที่ว่าสูงมันไหลอยู่ห้าไม้แล้วตัดไปเป็นต่ำต่ำไหลสองไม้อันนี้ก็ไม่แน่ อันนี้ก็อาจจะเป็นต่ำไหลห้าตัดไปเป็นสูงแล้วไหลลงสองไม้ เอาลองดู <laughs> อ่านเกมเหมือนเลยโอ้โหเหมือนเซียนแต่เราดูมันจะเซียนหรือเปล่าเอา บางทีมันไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแหละคุณผู้ชมนะก็ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยครับผมนะ มาเอาอีกที เอา ดูดีรอดไหม เฮ้ยคูณลงด้วยสวยคูณสองลงมาดิ ปึ๊บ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 โอ้โหแม่งเอี่ยวสองมาสวยว่าเอี่ยวสองห้า โอ้โหแม่งสลับโอ้โหอะไรวะ สลับเฉยวะเฮ้ย อือหือเอาละเหลือสามหมื่น โอ้โหเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เต็มที่แม่งก็สลับแค่ครั้งเดียวเห็นไหมดูช่องช่องว่างมาเลย ตามไหลสองสลับมาสิบเอ็ดแล้วตาต่อไปก็ไหลต่ออันนี้แม่งต้องไหลวะอ่า อันนี้ยังไงแม่งก็ต้องเป็นต่ำ เพราะว่าสังเกตจากช่องว่างมันเห็นไหมมันจะมันจะสลับแค่ไม้เดียวถ้ามันได้สลับสลับไม้เดียวแล้วไม้ต่อไปต้องไหล เอาลองดู ถ้าไม่ได้ผลก็ต้องตามรอบหน้าเอาแหละเอายังเหลือไว้หมื่นห้าเอาดิ โดนไม่โดน โดนไม่โดนโดนไม่โดนคูณสองมาด้วยมาดิ เฮ้ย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 โอ้โหแม่งสามห้าหกไปนู่น โอ้แม่งไปสูงเสยเลยว่ะโอ้อะไรวะ สลับหนึ่งตัดหนึ่งว่ะ โอ้แม่งเริ่มเอาเรื่องนี่หว่าไอ้ไฮโลเซ็กซี่เหมือนแม่งเริ่มเก่งขึ้นอ่ะมันไปฝึกวิชามาแต่ไหนวะ โอ้ยสลับเสยวะเฮ้ย เอาละสลับยาวแน่ สูงต่ำสูงอย่างนี้ก็ต้องต่ำว่ะถ้าเกิดว่ามันสลับใช่ไหมล่ะ ถ้ามันสลับยาววันนี้ต้องต่ำ ไม่รู้มันจะยาวแค่ไหน อ่ะหมดละ โอ้โหเปิดแรกมาอย่างสวยเปิดสองเปิดสามเรียบร้อย เอาหมดละ ถ้าไม่ได้จริงๆก็เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะผมนะถ้าได้ก็เปิดเลยหนีเลย มา เอาดิเฮ้ยตอนนี้เกมมันสลับอย่าไปไหลนะ ปึ๊บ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 มือไม่เอ่ยโอ้ว่าละแม่งสามห้าหกเวลาเราไหลมันไม่ไหลนะ เวลาเราไหลมันเสือกสลับเวลาเราสลับตามมันไหลโอ้อะไรวะ โอ้จบเลยอ่ะไม่เป็นไรครับผมนะเดี๋ยวแม่งไปตามเอาสล็อตหรือไฮโลไทยก็ได้ <laughs> สำหรับเกมนี้ครับผมนะก็ขอตัวลาเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ